เคยสงสัยไหมว่าทำไมบางครั้งเรารู้สึกหนักจนนับไม่ถ้วน ทั้งที่สิ่งที่เกิดขึ้นภายนอกดูเล็กน้อย แต่ภายในกลับเหมือนแบกหินก้อนใหญ่เอาไว้ทุกวัน ใจที่เต็มไปด้วยเรื่องเก่า คนที่ทำให้เราเจ็บปวด ความคาดหวังที่ไม่ได้เป็นของเรา ความรู้สึกผิด ความละอาย ความโกรธ ความห่วง ความเป็นห่วงที่เกินเหตุ ทั้งหมดนี้ไม่ได้ทำให้ชีวิตเดินหน้าช้าลง เพราะมันมีน้ำหนักทางกาย แต่เพราะใจเราไม่เป็นอิสระจากมันต่างหาก หลายคนเข้าใจผิด คิดว่าปล่อยวางคือการลืม การทิ้งอดีตไว้แบบไม่หวนคิดอีก ปล่อยวางจึงถูกตีความเป็นการปิดประตูความรู้สึก และเดินจากไปเหมือนไม่เคยเจ็บ ปรากฏว่าการลืมไม่ใช่เป้าหมายของการปล่อยวาง การปล่อยวางที่แท้จริง คือการให้ใจได้เป็นอิสระจากสิ่งที่ไม่จำเป็น ให้สิ่งต่างๆผ่านไปโดยไม่ต้องเอามาเป็นภาระ ในธรรมะมีการสอนให้เห็นความไม่เที่ยงของเหตุการณ์ ทุกสิ่งเกิดขึ้นแล้วเสื่อมสลาย อดีตผ่านไปแล้ว อนาคตยังมาไม่ถึง เราเท่านั้นที่อยู่กับปัจจุบัน แต่ทำไมใจยังยึดติดอยู่กับภาพเดิมซ้ำแล้วซ้ำเล่า เพราะการยึดติดคือการพยายามเก็บรักษาเหตุการณ์ ความทรงจำเป็นของตายตัว ทั้งที่ความจริงมันเปลี่ยนแปลงได้เสมอ ลองนึกภาพนักเดินทางสองคน คนหนึ่งสะพายกระเป๋าเบาๆ มีเพียงสิ่งจำเป็น อีกคนหนึ่งสะพายกระเป๋าหลายใบ บางใบเต็มไปด้วยของที่ไม่ได้ใช้หลายปี ใครจะเดินทางได้คล่องกว่า ใจที่ปลอดของไม่จำเป็นจะเดินไปยังที่ใหม่ได้สบายกว่า มีเรื่องเล่าของพระกับเณรที่เดินผ่านหญิงสาวข้ามแม่น้ำ พระอุ้มหญิงสาวไปแล้ว วางไว้บนฝั่ง เดินต่ออย่างสงบ แต่เณรยังคงครุ่นคิดตลอดทาง เรื่องที่พระอุ้มหญิง เมื่อถูกตั้งคำถาม พระกลับตอบอย่างเรียบง่ายว่า เขาวางหญิงสาวไว้ตรงฝั่งแล้ว แต่เณรกลับแบกภาพนั้นไว้ในใจจนเดินต่อไม่สบาย เรื่องเล่านี้เตือนให้เห็นชัดว่า ของที่อยู่ในใจหนักกว่าสิ่งที่อยู่ในมือ การปล่อยวางไม่ใช่การลบความรู้สึกหรือปฏิเสธความเป็นจริง การปล่อยวางคือการยืนอยู่กับความจริงของความรู้สึก โดยไม่ให้มันกลายเป็นศัตรู การยอมรับว่าเคยเจ็บ เคยโกรธ เคยผิดหวัง แต่ไม่เอาเรื่องเหล่านั้นมาผูกมัดตัวเองจนเดินไปไหนไม่ได้ อยากให้ลองเริ่มจากการปฏิบัติที่ง่ายและเป็นรูปธรรม ปฏิบัติแบบทีละก้าว หายใจเข้าออกเป็นเครื่องมือที่ง่ายที่สุด หายใจช้าๆ สัมผัสลมหายใจเข้าออกอย่างตั้งใจ จะพบว่าในปัจจุบันมีแค่ลมหายใจนี้ และความรู้สึกที่เกิดขึ้นเท่านั้น เมื่อลมหายใจนิ่ง ใจก็เริ่มสงบ อีกวิธีคือการเขียน ระบายสิ่งที่อยู่ในใจออกมาบนกระดาษ เขียนชื่อความรู้สึก เหตุการณ์ที่ยังวนอยู่ เขียนให้ละเอียดจนเห็นว่าเรื่องที่ดูใหญ่ จริงๆ มีรายละเอียดเล็กๆ มากมาย การเขียนช่วยให้เราเห็นว่า เรื่องนั้นเป็นเพียงเรื่องหนึ่ง ไม่ใช่ตัวตนทั้งหมดของเรา เมื่ออ่านอีกครั้งจะเห็นช่องว่างที่สามารถวางมันลงได้ ฝึกถามตัวเองอย่างตรงไปตรงมา นี่เป็นของฉันจริงหรือ นี่คือความคาดหวังที่ฉันรับมาเพราะอยากทำให้ผู้อื่นพอใจ หรือเป็นความต้องการของฉันเอง เมื่อแยกออกได้ใจเริ่มเบา เพราะบางครั้งเรากำลังแบกความคาดหวังของคนอื่นโดยไม่รู้ตัว การปล่อยวางยังเกี่ยวข้องกับการให้เมตตาตัวเอง บ่อยครั้งใจหนักเพราะตำหนิตัวเองไม่หยุด ถ้าลองเบาเสียงวิจารณ์ในใจ แล้วให้ความอบอุ่นเหมือนเพื่อนที่เข้าใจ สิ่งที่แบกไว้จะค่อยๆคคลายลง ความอ่อนโยนต่อตัวเองคือการให้สิทธิ์ตัวเองในการรักษา อย่าลืมการปล่อยทีละน้อย การวางทุกสิ่งในเวลาเดียวอาจเป็นไปไม่ได้ เริ่มจากเรื่องเล็กๆ เช่นคำพูดที่ไม่สำคัญ คำติชมที่ทำให้เราหัวเสีย แล้วค่อยๆ ขยายเป็นเรื่องใหญ่ขึ้น การฝึกเป็นเหมือนการออกกำลังให้กล้ามเนื้อใจ แข็งแรงที่จะรับมือกับความทุกข์แล้ววางมันได้เร็วขึ้น ชีวิตจริงมีตัวอย่างให้เห็นมากมาย คนที่ยึดติดกับความสำเร็จจนลืมดูแลสุขภาพ คนที่ยึดติดกับความผิดหวังเรื่องรักจนไม่กล้าพบความรักใหม่ คนเหล่านี้ไม่ได้ต้องการลืม แต่ต้องการอิสระจากการเป็นทาสของอดีตและความคาดหวัง เมื่อเริ่มเปลี่ยนทัศนคติและฝึกวาง สิ่งที่น่าทึ่งคือพลังของการเริ่มต้นใหม่จะกลับมาอีกครั้ง ปฏิบัติเล็กๆก่อนนอน ให้จดสั้นๆว่าวันนี้แบกอะไรไว้ แล้วอยากวางอะไรบ้าง แล้วเลือกเรื่องเดียวที่พร้อมจะวางในคืนนี้ ทำแบบนี้สม่ำเสมอ ใจก็จะค่อยๆว่างขึ้น และพลังชีวิตที่เคยถูกใช้ไปกับการโอดครวญจะคืนกลับมาเพื่อสร้างสิ่งใหม่ ในมุมมองของธรรมะ การปล่อยวางคือการเห็นความจริงของทุกสิ่ง และปล่อยให้มันผ่านไป ไม่ใช่การทำลายความทรงจำ แต่เป็นการทำให้ความทรงจำนั้นไม่กลายเป็นโซ่ที่มัดเราไว้ การปล่อยวางคือการให้อิสระแก่ตัวเอง อิสระที่จะรู้สึก อิสระที่จะเรียนรู้ และอิสระที่จะเริ่มใหม่อีกครั้ง เมื่อใจได้อิสระชีวิตก็จะเบาอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ไม่จำเป็นต้องวิ่งตามความคาดหวังของผู้อื่น ไม่ต้องโกรธเกาะติดความผิดพลาด ไม่ต้องกลัวอนาคต เพราะเข้าใจว่าตอนนี้คือของจริง สิ่งที่ควรทำคือฝึกสติ ฝึกเมตตา แล้ววางทีละเรื่อง จนกระเป๋าใจเหลือเพียงสิ่งที่มีคุณค่า ท้ายที่สุด การปล่อยวางคือการคืนอิสรภาพให้กับตัวเอง ถ้ารู้สึกหนักให้หยุดและถามใจว่าสิ่งนี้ยังเป็นของฉันหรือยังเป็นของคนอื่น ถ้าไม่ใช่ให้กล้าทิ้ง แล้วดูว่าชีวิตจะสะดวกขึ้นอย่างไร การปล่อยวางไม่ใช่การลืม แต่คือการก้าวสู่ความเป็นอิสระอย่างแท้จริง